เมื่อคู่รักเคร่งลัทธิจับตัวเด็กสาวไปสังเวยชีวิตให้กับสิ่งลี้ลับเพื่อเป็นเครื่องบูชายัญชุบชีวิตลูกชายที่ตายไปในอดีตให้ฟื้นคืนสู่สามัญวันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนัง Fair Haired Child หนึ่งในซีรีส์สุดหลอนของ Master of Horror เป็นหนังปี สองพันหก เตรียมใจไว้ให้ดีแล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ เบื่อไหมที่กำลังฟังเพลงฟินๆ ฟังเรื่องผี หรือฟังสปอยหนังที่กำลังถึงฉากผี แต่ดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ลุงเท็ดขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาถูก ห้าสิบเก้า บาทต่อเดือน จากปกติ สองร้อยเก้า บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า สามารถปิดจอในขณะเล่นได้อีกด้วย ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับท่านที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาอยู่กับเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทให้เลยฟรีๆเพียงแค่สแกน ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้สำหรับคุณผู้ชมท่านใดสนใจ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ลุงเท็ดรับประกันว่าได้ชัวร์ไม่มัวนิ่มสำหรับท่านที่ใช้บริการร้านอื่น ก็สามารถย้ายมาใช้กับพวกเราได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ เปิดเรื่องมาที่การประกอบพิธีกรรมชวนขนลุกชายคนหนึ่งกำลังปลุกบางสิ่งให้ตื่นขึ้นจากร่างเหี่ยวเฉาด้วยการสังเวยชีวิตเด็กบริสุทธิ์ผ่านพิธีกรรมไสยเวท หนึ่งปีให้หลังผู้ใช้ไสยเวทรายนั้นพุ่งเป้าไปที่เด็กสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นตัวแปรสุดท้ายที่จะทำให้พิธีกรรมของเขาเสร็จสมบูรณ์เธอมีชื่อว่าทาราสาวมัธยมปลายที่ทั้งสวยและฉลาดแต่กลับถูกเหม็นขี้หน้าจากเพื่อนในโรงเรียนจนต้องใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงาบ่อยครั้งที่ต้องกลายเป็นตัวตลกหน้าชั้นเรียนและถูกมองเหยียดจากเพื่อนร่วมชั้นอยู่เสมอกระทั่งวันหนึ่งขณะทาร่ากลับบ้านด้วยรถจักรยานคู่ใจโดยไม่ได้รู้ตัวเลยว่าเธอถูกเพ่งเล็งจากชายนิรนามคนหนึ่งมันไล่ตามเธออย่างกระชั้นชิดจนท้ายที่สุดก็ขับรถพุ่งชนเธออย่างจังและลักพาตัวไปอย่างไร้สาเหตุโดยที่ทาราไม่มีแรงมากพอที่จะขัดขืนผู้ที่แข็งแรงกว่า ทาร่าสะดุ้งตื่นและพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงในโรงพยาบาลโดยมีแพทย์นามว่าจูดิตนั่งดูอาการอยู่ข้างๆเธอบอกกับทาร่าว่าตำรวจพบเธอนอนสลบอยู่ข้างถนนในเขตเวอร์มอนต์จึงพาเธอมารักษาตัวที่แซนต์แองเจโลแห่งนี้อีกฝ่ายที่ไม่คุ้นชื่อโรงพยาบาลแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัยจึงขอใช้โทรศัพท์เพื่อติดต่อหาแม่ทว่าปลายสายกลับไม่ได้สนใจเธอเลยเนื่องจากตัวเองกำลังเมามายให้กับยาที่มักใช้คลายเครียดเป็นประจำก่อนกดวางสายใส่ลูกทิ้งให้เธอจมอยู่กับสถานการณ์คับขันเพียงลำพังจากนั้นจูดิตสอบถามประวัติทาร่าเบื้องต้นโดยเริ่มจากการเช็คความดันและถามว่าเคยแพ้ยาหรือเป็นโรคติดต่อทางเลือดมาก่อนไหม เมื่อทาร่าตอบว่าไม่เธอก็อมยิ้มด้วยความพอใจแต่แล้วจูดิตก็ถามคำถามแปลกๆนั่นก็คือหนูเคยเสียตัวมาหรือยังซึ่งก็ทำให้ทาร่ารู้สึกแปลกใจแต่ท้ายที่สุดเธอก็ตอบว่าไม่จูดิตที่ได้สิ่งที่ต้องการทั้งหมดจึงเดินออกจากห้องแต่ระหว่างนั้นดันหลุดปากเรียกชื่อทาร่าขึ้นมาซึ่งก็ทำให้อีกฝ่ายตกใจและถามจูดิตว่ารู้ชื่อเธอได้ยังไงเพราะไม่มีข้าวของชิ้นไหนที่ระบุชื่อเธอเอาไว้เลยสักนิดเมื่อธาตุแท้ถูกเปิดโปงหญิงสาวจึงวิ่งหนีไม่คิดชีวิตพร้อมกับร้องตะโกนขอความช่วยเหลือโดยหารู้ไม่ว่าสถานที่แห่งนี้ตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงก่อนถูกชายที่ลักพาตัวเธอมาในตอนแรกนามว่าแอนตันจับตัวได้อีกครั้งและความจริงคือสองคนนี้เป็นผัวเมียกันท้ายที่สุดทาราจึงถูกทั้งคู่โยนลงไปในห้องใต้ดินและปิดตายไม่ให้เธอหนีไปไหนได้อีก หญิงสาวจึงตระเวนสำรวจห้องใต้ดินเพื่อหาทางออกอื่นๆกระทั่งพบเข้ากับเด็กหนุ่มนามว่าจอห์นนี่กำลังจบชีวิตตัวเองเพื่อหลีกหนีจากสิ่งที่เป็นอยู่ทาร่าที่เห็นจึงรีบปลดพันธนาการให้เขาเป็นอิสระก่อนพบว่าจอห์นนี่พูดไม่ได้ซ้ำตัวเขาเองก็จำอะไรไม่ได้เลยสักอย่างซึ่งชายหนุ่มก็ทำได้เพียงแค่เขียนชื่อผ่านฝุ่นว่าตัวเองชื่ออะไรเมื่อทั้งคู่ตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันจึงร่วมใจค้นหาทางออกทันใดนั้นเกิดเหตุการณ์พายุฝนฟ้าคะนองซึ่งดูเหมือนมันจะเกิดขึ้นตามอารมณ์ที่เกรี้ยวโกรธของจอห์นนี่เพราะเมื่อทันทีที่เขาใจเย็นลงสภาพอากาศก็สงบลงตามไปด้วยก่อนพบเข้ากับข้อความที่เขียนเตือนเอาไว้ให้ระวังเด็กผมขาวแล้วรีบออกไปก่อนที่มันจะตื่นขึ้นแถมยังพบห้องที่มีกระเป๋าเป้มากมายและอ่างอาบน้ำที่เปื้อนเลือดซ้ำในตู้ยังเต็มไปด้วยหัวกระโหลกมนุษย์นับไม่ถ้วนแสดงให้เห็นว่าทั้งคู่ไม่ใช่เหยื่อรายแรกในห้องใต้ดินแห่งนี้ทำเอาทาร่าผวาจนควบคุมสติไม่อยู่หลังจากนั้นไม่นานจอนนี่ก็เริ่มหายใจแรงขึ้นอีกครั้งขณะที่ลมกรรโชกพัดทุกสิ่งในห้องใต้ดินให้สั่นไหวทาร่าจึงพยายามปลอบเขาโดยชวนคุยเรื่องต่างๆเพื่อทำให้จอนนี่ผ่อนคลายลงด้านของจูดิตและแอนตันร่วมหัวประกอบพิธีกรรมเช่นเคยเนื่องจากภาชนะชิ้นสุดท้ายตกอยู่ในมือพวกเขาแล้วโดยขุดอศพลึกลับขึ้นมาและผสมเครื่องเส้นตามตำราโบราณจากนั้นภาพความทรงจำในหัวของทั้งคู่ก็ได้เปิดเผยเรื่องราวในอดีตที่เก็บงำเอาไว้ในวันเกิดปีที่สิบห้าของลูกชายซึ่งจริงๆแล้วลูกชายของพวกเขาก็คือจอห์นนี่เด็กน้อยขอของขวัญพ่อกับแม่ด้วยการพายเรือเล่นในทะเลสาบดูสักครั้งแต่แล้วเพราะความไม่ชำนาญจึงทำให้เรือพลิกคว่ำจนทำให้จอห์นนี่จมน้ำตายอย่างน่าเวทนา โดยที่จูดิตและแอนตันไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลยดังนั้นหนทางเดียวที่จะเอาชีวิตลูกกลับคืนมาจึงเลือกหันหน้าเข้าหาด้านมืดใช้ไสยเวทและพิธีกรรมโบราณเพื่อฟื้นคืนชีพลูกชายผู้เป็นที่รักโดยเงื่อนไขของมันคือต้องให้ศพของจอนนี่กินเด็กคนหนึ่งในทุกๆวันเกิดจนกว่าจะครบสิบสองคนซึ่งทาร่าคือเหยื่อคนสุดท้ายเพื่อให้จอนนี่กลับมาเป็นมนุษย์ในร่างสมบูรณ์อีกครั้ง ตัดภาพมายังปัจจุบันทาร่ากอดจอนนี่เอาไว้อย่างแมดมันเพื่อให้เขาคลายความวิตกและคืนสู่อารมณ์ปกติได้อีกครั้งแต่การกระทำของเธอกลับไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้นเมื่อจอนนี่เริ่มร้องไห้และสั่นเทาอย่างควบคุมอารมณ์ไม่อยู่เนื่องจากเขาไม่ต้องการทำร้ายเธอและเอาจะกล่าวโทษตัวเองให้ทาร่าอภัยให้เขาด้วยก่อนเขียนข้อความเตือนบนพื้นว่ามันกำลังมาหลังสติสัมปชัญญะดับฟูทาร่าตะโกนด่าคู่สามีภรรยาโรคจิตว่าพวกแกมันสัตว์นรกที่จับพวกเรามาทารุณกรรมแบบนี้ขณะเธอพยายามหาทางออกไปจากที่นี่จู่ๆไฟในห้องก็ติดติดดับดับพร้อมกับการลอกคราบของจอนนี่ที่เปลี่ยนจากร่างมนุษย์ไปสู่สิ่งมีชีวิตที่น่าสยดสยองเขากลายเป็นอสุรกายเดินดินหัวปูดร่างกายแคระแกนดวงตาสีขาวแวววาวในความมืดมันตระเวนหาทาร่าหมายมั่นจะฉีกเป็นชิ้นๆอีกฝ่ายเบี่ยงเบนความสนใจด้วยการโยนสิ่งของไปอีกทางเปิดโอกาสให้ตัวเองซ่อนตัวได้อย่างมิดชิดมันไต่ฝาผนังขึ้นไปมองจากที่สูงท้ายที่สุดก็รู้ว่าเธอซ่อนตัวอยู่ที่ไหนทาร่ากระโจนออกมาและหนีไปทางท่อระบายน้ำซึ่งหลุดพ้นจากการตามล่าได้สำเร็จเมื่อเห็นว่ามันเงียบผิดปกติทาร่าจึงโผล่หัวออกมาดูจนเจอเข้ากับจอนนี่ที่กำลังร้องไห้โศกเศร้าเมื่อเห็นชื่อตัวเองสลักอยู่บนอัฐิเก็บกระดูกทำให้เขาเริ่มจำความได้ว่าตัวเองเสียชีวิตไปนานแล้วตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า และพ่อแม่ของเขาพยายามหาเหยื่อมาให้กินตลอด สิบสอง ปีที่ผ่านมาเพื่อฟื้นคืนชีพให้เขากลับเป็นมนุษย์ดังเดิมและสาเหตุที่จอนนี่หลงลืมเรื่องราวทั้งหมดเป็นเพราะถูกมอมยาทุกวันจนสูญสิ้นความทรงจำเมื่อรู้ว่าพ่อแม่กระทำกับเขาแบบนี้อารมณ์เดือดดาลจึงพวยพุ่งขึ้นมาอีกครั้งผลักดันให้จอนนี่ลอกคราบเป็นอสุรกายหัวปูยังควบคุมตัวเองไม่ได้อย่างไรก็ตามทาร่าที่รู้สึกสงสารผู้ชายคนนี้จึงโอบกอดเขาเพื่อไม่ให้รู้สึกเดียวดายมันไม่ใช่ความผิดของเธอนะจอนนี่แต่แทนที่มันจะละเว้นชีวิตเธอกลับถึงกินลำไส้ของทาร่าไม่เหลือชิ้นดีส่งผลให้เธอสิ้นใจตายอย่างอนาถาเมื่อแอนตันและจูดิตเห็นว่าเสียงในห้องใต้ดินสงบลงจึงพากันลงไปดูว่าพิธีกรรมบรรลุผลแล้วหรือยังก่อนพบว่าจอนนี่กำลังร้องไห้อยู่กับศพโชกเลือดของทาราที่คลุมด้วยกระดาษหนังสือพิมพ์เก่าๆแผ่นหนึ่งโดยมีข้อความที่ทาราใช้เลือดตัวเองเขียนก่อนสิ้นลมหายใจเอาไว้ว่าฉันยกโทษให้คุณนะจอนนี่ หลังจากฝังศพของทาร่าในสวนหลังบ้านแอนตันและจูดิธทำขั้นตอนสุดท้ายของพิธีกรรมอย่างมีความสุขโดยพาจอนนี่ลอดผ่านซุ้มประตูในส่วนของพวกเขาซึ่งก็ทำให้ผู้เป็นลูกชายคืนสภาพเป็นหนุ่มผมบลอนด์ในรูปลักษณ์ที่เขาเคยเป็นก่อนเสียชีวิตเหล่าผู้ปกครองจึงพากันไปขับกล่อมบทเพลงเพื่อเฉลิมฉลองที่ลูกชายกลับมาขณะจอนนี่บอกกับทั้งคู่ว่าผมรู้สึกอิจฉาพ่อกับแม่จริงๆที่มีพรสวรรค์ด้านดนตรีและเล่นมันได้อย่างไพเราะสนอหูผมเคยคิดว่าตัวเองน่าจะมีพรสวรรค์ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งและตอนนี้ผมรู้แล้วว่าตัวเองมีพรสวรรค์อะไรผมเป็นนักต่อรองที่ดีเลยแหละทันใดนั้นไฟทั่วบ้านเริ่มติดติดดับดับและมีลมพายุโหมแรงไปทั่วบริเวณขณะแม่ของเขากรีดร้องและถามจอนนี่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกฝ่ายตอบว่าตัวเองทำข้อตกลงฉบับใหม่กับอสุรกายตนนั้นพ่อกับแม่ต้องใช้เด็กถึงสิบสองคนในการชุบชีวิตเด็กคนหนึ่งขึ้นมาแต่ผมต่อรองกับมันเหลือเพียงแค่สองคนแถมยังไม่ต้องใช้เหยื่อที่เป็นเด็กอีกด้วยจอนนี่ยิ้มอย่างมีเลสไนขณะทาร่าในรูปลักษณ์ของปีศาจหัวโตพุ่งออกมาทางหน้าต่างและฆ่าพ่อแม่ของเขาจนสูญสิ้นชีวิต เช้าวันรุ่งขึ้นทาร่ากลับมามีชีวิตที่สดใสอีกครั้งเธอตื่นขึ้นมาและพบจดหมายฉบับหนึ่งที่เขียนโดยจอห์นนี่ซึ่งเชิญชวนให้เธอออกไปพบกับเขาที่รออยู่ข้างนอกและเมื่อทั้งคู่พบกันทาร่าก็จำไม่ได้ว่าชายที่อยู่ตรงหน้าเป็นใครซ้ำยังจำไม่ได้อีกด้วยว่าตัวเองเป็นใครโดยที่จอห์นนี่บอกกับเธอว่านี่เป็นบ้านที่ผมใช้ดูแลคุณรอยเข็มที่ข้อพับบนแขนของทาร่าบ่งชี้ให้เห็นชัดเจนว่าจอห์นนี่ฉีดยาบางอย่างให้เธอเพื่อทำให้ทาร่าลืมสิ่งที่เกิดขึ้นชั่วคราวเช่นเดียวกับเขาที่เคยถูกพ่อแม่กระทำมาตลอดสิบสองปีก่อนที่ทั้งคู่จะพากันออกไปเดินเล่นในสวนหลังบ้านท่ามกลางหลุมศพของแอนตันและจูดิธที่กลายเป็นซากไร้ตัวตนแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ นี่คือหนังอีกเรื่องที่สะท้อนให้เห็นถึงการพรากชีวิตผู้บริสุทธิ์เพื่อจุดประสงค์ของตัวเองจนท้ายที่สุดบาปกรรมเหล่านั้นก็ได้ลงทัณฑ์ในรูปแบบเดียวกันกับที่เขาเคยกระทำมาไว้กับผู้อื่น แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ YouTube Premium ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Fair Haired Child ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี อยู่ที่ หกจุดสี่ คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ